โอ้มีคะแนนให้ด้วยขอบคุณมากครับคุณแม่ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ขอให้โชคให้หมั่นให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อคุณแม่เด้อ ของกินไม่ขาดสายคะแนนไม่ขาดมือ สาธุสาธุ ให้โชคให้หมั่นให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ เป่าทุกเป่าโศกเป่าโลกเป่าไพ่เป่าเสนียดจะไล่มีอะไรเป่าออกให้หมด ให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดทุกเส้นทางโชคลาภมากมายให้ได้ขายค้าขายก้าวหน้า เงินทองไหลมาให้สุขภาพสมบูรณ์ ขนเงินขนทองเข้าบ้านเข้าซองเป็นแสนเป็นล้านเด้อบัดนี้เอา น้ำมนต์เพิ่นพร้อมลูก ลุง เป่าแห้งๆ ตาคุณพ่อก่อนเร็วก่อนจะไปเร็ว จะจ๋าก่อน
จ้าดีๆ สวยเร็วโบสูงจ้าดีๆ จ้าดี คุณพ่อก็ยืนกับงานข้างหน้ากันเลยตัวพ่อยืนถ่ายรูปน้ำเพิ่นหันหน้ามา
สวยนะลูก จ้า ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยให้โชคให้หมานลำลำรวยๆเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อันนี้เรามาถึงกลางทุ่งนานะครับที่นัดหมายกันไว้นะครับวันนี้ แม่ขัน ได้ถูกเรียนเชิญมาขึ้นบ้านใหม่มาทำบุญบ้านนะครับไม่ใช่ขึ้นบ้านใหม่มาทำบุญบ้านที่คอกวัว นี่ครับ ทำบุญบ้านนะครับ แต่ยังไม่ได้เข้าไป ไปแม่ขัน วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่บอกว่าขอเชิญแม่ขันไป บ้านเหยียบที่เหยียบทาง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว แก่คอกวัวของท่านด้วยเนาะ นี่ครับ ติดแม่น้ำนะครับนี่ ติดแม่น้ำใหญ่ น่าอยู่มากเลย โล่งๆนะฮะอยู่ตามท้องไร่ทุ่งนานะครับ ไม่รู้ว่าใครจะกลัวใครเนาะทีนี้ <laughs> อ๋อคุณแม่กับคุณพ่อเพิ่งทำพิธีอยู่นะครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านกำลังทำพิธีนะครับ โอ้ทำบุญ ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ เลี้ยงพระและก็ หลายหลายอย่างอยู่เนาะ ทำบุญเลี้ยงพระนี่ครับพระคุณเจ้ากำลังฉัน กับข้าวอยู่นะครับ ไปเข้าไปไหว้พระคุณเจ้าก่อนเร็ว อุ้ยไก่ตอก แม่ขันจะกลัวไหมนี่ แม่ขันจะกลัวไก่ตอกไหมนี่ <laughs> ไก่งวง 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 เอาแล้วครับ กราบพระคุณเจ้าหน่อยลูก จ้าสวยๆเร็ว กราบลงสามเทื่อลูกละ อีกแค่นึง สาธุสาธุสาธุ นี่แม่ขันมาถึงบ้านงานเป็นที่เรียบร้อย อยู่กลางท้องไร่ทุ่งนาเลยนะครับ ก็จะมีกลัวไก่งวงมั่งเล็กน้อยนะ <laughs> โอ้มาถึงก็มีของมาต้อนรับเลย โอ้โห มีกล้วยมาต้อนรับแม่ขันเลยนะเนี่ย โอ้โห กล้วยสวยงามมาก ครับ คุณพ่อไปบอกไว้เมื่อวาน ก็เพิ่งมาถึงนะครับ วันนี้เราเดินทาง สองหมู่บ้านเข้าสองหมู่บ้านแล้วก็ เพิ่งมาถึงนะครับ เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวแล้วก็คอกวัวของคุณแม่แล้วนะครับ แม่ขันมาเหยียบที่เหยียบทางให้นะให้โชคให้หมานเด้อ ดูครับรอ เอากล้วยให้แม่ขันอยู่ โอ้กินหมดไหมนี่แม่ขัน กินให้หมดเด้อจะช้านิดนึงเด้อแม่ ช้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองครับเนี่ย ดูครับผู้คนแตกตื่นศรัทธาแม่ขันมาก นะครับเตรียมพร้อมให้รางวัลแม่ขันมาถึงบ้านนี้ครับคุณพ่อ ที่ไปบอกมาเมื่อวานนะฮะ หลวงปู่ท่านก็ พระอาจารย์กำลังฉันข้าวอยู่นะฮะ <laughs>
สร้างเหยียบบ่ แก้วใจสร้างเหยียบให้ ครับหลายแต่ว่าใส่ถุงยางครับ ช่วงโอ้โห
โอ้โห กินหมดไหมเนาะแม่คุณเอ้ย กินช้านิดนึงนะ ของเยอะมาก จุกแน่วันนี้จุกแน่ โอ้โห คุณแม่มีคะแนนให้ด้วย
ครับยื่นให้เลยแม่ยื่นให้สร้างโลดครับคะแนนนั่นเงินนั่น ยื่นให้สร้างเลยบ่เป็นหยังดอกครับ
โอ้ มีคะแนนให้ด้วย ขอบคุณมากครับ คุณแม่ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อคุณแม่เด้อ ของกินไม่ขาดสาย คะแนนไม่ขาดมือ สาธุ สาธุ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ <laughs> คุณแม่รอคิวให้นะ ยืนถ่าจักหน่อยแม่ <laughs> กลัวสิเหมือนสุคนเนาะ กินอยู่ผู้เดียวให้หลายคน <laughs> เอากินเข้าไปไม่คัน อิ่มแต่แน่นอนเลยครับเนี่ย
บางคนสิกินเป็นแต่พวงเครื่องนี่ล่ะ
สูงสูงสูง <laughs> แบ่งด้วยนะ คะแนนก็ให้ข้างบน นี่ <laughs> คุณแม่ว่าสิซื้อเลขนำกับอายุแม่ขัน นี่ โอ้ย สาวนางงามมาฮอด แม่ๆก็อยากถ่ายรูปนำครับ
บังกล้องหลัง หันหลังไหม เจ้าหันหลังไหม แม่เห็นบ่ล่ะ มันบังอันนั้นเลย บังกล้อง
เดี๋ยวก็แสงเข้าไป
ใช่เนี่ย มันบังกล้อง มันแนมเห็นบ่ล่ะ
นี่ครับ โอ้โห
แม่มาเอาอัน
นี่คุณแม่มีของกินให้เยอะแยะมากมายเลย มาถึงที่ยังไม่ได้ทำพิธีเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้ทำพิธี แต่ก็ยังมีของกินให้ตลอด ครับผม
บ่แน่ใจกัน เพราะว่าเพิ่นขับรถมา ครับ ต้องถามเพิ่นครับ
อิ่มแบบจุกๆนะครับ วันนี้แม่ขันเงิน โอ้ย อิ่มแบบจุกๆนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราก็จะให้แม่ขันไปทำพิธีให้คุณพ่อนะ ปะเป่าปนพรมน้ำมนต์ให้ เหยียบที่เหยียบทางให้นะครับ พระคุณเจ้าท่านก็เมตตาแม่ขันนะครับ เอากล้วยมาให้แม่ขันด้วย หลังจากฉันข้าวเสร็จเนาะ นี่ครับ เพิ่งฉันข้าวเสร็จก็เมตตาแม่ขันเอากล้วยมาป้อนแม่ขัน นี่ครับ เจ้าของบ้านนะครับ ท่านเป็นคนใจดีนะครับ ที่อุ้มลูกน้อยนะ คนใจดีมากๆนะครับ ก็ช่วยไถ่ชีวิตหลายๆเชือกนะ คุณแม่บอกว่าเคยไปช่วยท่านพระครูออสนะครับ ช่วยไถ่ชีวิตช้างมาหลายเชือกอยู่นะครับ โอ้ สุดยอด น้ำใจดีงามมาก ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตๆเด้อคุณแม่เด้อ ของเพิ่นบ่ได้เนาะ เป่าน้ำมนต์ให้คุณแม่น่ะ โอ้ย เปียกอาหาร เป่าทุกข์เป่าโศกเป่าโรคเป่าภัยเป่าเสนียดจัญไรมีแต่เป่าออกไปหมด ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ทำมาค้าขึ้นร่ำๆ รวยๆ ให้ซุ่มให้เย็นคือน้ำคือท่า ทำมาค้าขึ้นร่ำๆ รวยๆ ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ให้มีเงินแสนเต็มบ้าน ให้ได้มีเงินล้านเต็มเฮือนเด้อ
ปวดแข้งปวดขา
ไปเอิ้นสูง เอาไปเบิด ไป ให้ซุ่มให้เย็นคือน้ำคือท่า ให้มาค้าขึ้นร่ำๆ รวยๆ จับอิหยังอิหยังใหญ่มีแต่เงินแต่ทอง โชคลาภมากมาย ค้าขายก้าวหน้า เงินทองไหลมา ให้สุขภาพสมบูรณ์เด้อ บัดนี้ สิ่งบ่ดีปัดเป่าออกไปให้เบิด ให้ความดีความงาม ให้คนฮักคนชอบ คนนิยมชมชอบ อะไรก่อน โอ้ ดูเถอะ ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยปัดเสนียดจัญไรมีเท่าไรปัดออกไปให้หมด เดินทางไปหม่องใดให้พ้อแต่ขุมเงินขุมทอง ให้ทำมาค้าขึ้นร่ำๆ รวยๆ ให้ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทาง โชคลาภมากมาย ให้ได้ค้าขายก้าวหน้า เงินทองไหลมา ให้สุขภาพสมบูรณ์ ขนเงินขนทองเข้าบ้านเข้าซอง เป็นแสนเป็นล้านเด้อบัดนี้ เอ้า เอาน้ำมนต์เพิ่นพร้อมลูก ลุง เป่าแฮงๆ อีกสามเทื่อ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แฮงลูก
เอาแฮง
อีกเทื่อนึงลูก ครับ เป่าแฮงๆ เสร็จแล้วครับ นี่มาบ้านคุณพ่อ แล้วก็มีของชำร่วยให้คุณพ่อด้วย
ได้หางช้างแม่ขันวงหนึ่ง
ครับ ได้หางช้างแม่ขันไปหนึ่งวงนะฮะ นี่ อาจจะจ๋าคุณพ่อก่อนเร็ว ก่อนจะไปเร็ว จะจ๋าก่อน
จ้าสวยเร็ว โบสูง จ้าดีๆ จ้าดีๆ คุณพ่อ พ่อยืนถ่ายรูปนำเพิ่น หันหน้ามาหากล้องเพิ่น ให้เพิ่นได้ลงวิดีโอให้
ครับ ก่อนจะไปก็แม่ขันก็จะมาลาหลวงปู่นะครับ นี่พระคุณเจ้านะฮะ จ้าสวยๆ นะลูก
จ้าเร็วๆ จ้าสวยๆ เร็ว
จ้า
จ้าอีก จ้าอีก โบสูง
ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัย ให้โชคให้หมานร่ำๆ รวยๆ เด้อ
จ้าอีกเร็วๆ อีกเร็ว
จ้าสวยๆ ลูกจ้าสวยๆ โอ้ย เฮ็ดงามคักลูกสาวหล่า
3 ทางปลอดภัยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัย โชคดีโชคหมานเด้อ นี่ แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ไปบ้านใหม่กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม